วันนี้นะ มหาเถรสมาคม ได้ขอให้ วัดทุกวัดนะทั้งประเทศ แสดงธรรมนะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูลนะในโอกาสที่ ทรงมีพระชนมายุนะ หกสิบห้าพรรษานะในวันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้นะ แล้วก็หัวข้อหรือว่ากัน ที่จะแสดงทั้งประเทศนะในวันนี้นะ ทางมหาเถรสมาคมก็กำหนดนะ ว่า ให้แสดงพระธรรมเทศนาเรื่อง สุจริตธรรมกถา ก็คือ ธรรมกถาว่าด้วย ความสุจริตนะ เรื่องสุจริตเนี่ยก็เป็น ธรรมะที่สำคัญนะ ในพุทธศาสนา พระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสเป็นภาษิตไว้ว่าเนี่ย บุคคล ควรประพฤติธรรมให้สุจริต คำว่าธรรมะในที่นี้เนี่ย นะไม่ได้หมายถึง คำสั่งสอนนะ แต่หมายถึงว่าสิ่งต่างๆที่เราประกอบกิจการงานนะ คำว่าธรรมเนี่ย มีความหมายหลายอย่าง บางทีก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะ อย่างเช่นธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นหรือว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ นะ มีใจประเสริฐสำเร็จได้ด้วยใจเนี่ย คำว่าธรรมในที่นี้ก็หมายถึงทุกอย่าง หรืออาจจะหมายถึงเฉพาะเจาะจงนะเช่น ไม่ว่าเราทำอะไรเนี่ยก็ให้มันเป็น ธรรมะ ให้มันเป็นความสุจริต อย่างที่พระองค์ตรัสเป็นภาษิตว่าเนี่ย บุคคลควรประพฤติธรรมให้สุจริตเนี่ย นะก็ ถ้าเจาะจงก็หมายถึงการทำงานทำการ การทำหน้าที่ต่างๆไม่ว่าทำอะไรเนี่ยนะก็ให้มันเป็นไปอย่างสุจริต แต่ที่จริงเนี่ย ถ้าเราจะแปลธรรมะในที่นี้ว่า ข้อควรประพฤติปฏิบัติเนี่ย มันก็ได้เหมือนกันนะ ข้อควรประพฤติปฏิบัติก็เช่นศีล นะ หรือว่าทานนะ หรือว่าภาวนาพวกนี้ก็เป็นธรรมะทั้งนั้น เมื่อเราทำแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันจะดีเสมอไปนะ เพราะว่าหลายคนเนี่ย ก็ปฏิบัติธรรม เช่นให้ทานหรือรักษาศีลเนี่ย ก็เพื่อสนองกิเลสก็มี นะเพื่อ ความมักใหญ่ใฝ่สูงก็มีเพื่อสร้างภาพก็มีนะ หรือว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ปฏิบัติให้เป็นไปเพื่อความดีงาม อันนี้ก็เรียกว่าประพฤติธรรมแบบไม่สุจริตนะ แม้ว่าจะเป็นการให้ทานเป็นการรักษาศีลก็ตาม เช่นรักษาศีลเพื่ออวดคนอื่นหรือให้ทานนะเพื่อสร้างภาพ อันนี้ก็เรียกว่าไม่สุจริตนะ คือว่าไม่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของทาน มันก็มีคำพูดว่าเนี่ยนะ ทำบุญเอาหน้านะภาวนาตอแหลนะ อันนี้เป็นสำนวน นะซึ่งสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้ยินแล้วนะแต่สมัยที่อาตมาเป็นเด็กเนี่ย ก็เคยได้ยินนะเป็นคำเตือนเป็นคำ วิจารณ์นะ การให้ทานหรือการภาวนาว่ามันไม่ได้ เป็นไปอย่างสุจริต แต่คราวนี้เนี่ยนะเราจะมา พูดถึงความหมาย นะในความหมายแรกก่อนนะว่าธรรมเนี่ยก็คือว่าการทำการงานต่างๆการทำงานต่างๆเนี่ยก็ควรทำให้เป็นไปอย่างสุจริต ว่าสุจริตนี่หมายความว่าอย่างไรนะก็หมายถึงว่า ความประพฤติชอบหรือว่า สิ่งที่มันถูกต้องนะ ถูกต้องตามธรรมะ ถูกต้อง ตามกฎหมายด้วยนะ การทำอะไรที่ มีการหลบเลี่ยงกฎหมายเนี่ยมันก็ถือว่าไม่สุจริตได้เหมือนกันนะ การที่ คณะสงฆ์เนี่ยให้มา ให้วัดทั้งทั่วประเทศเนี่ย แสดงธรรมเรื่องสุจริตธรรมกถาเนี่ย ในด้านหนึ่งก็เพราะว่า เมืองไทยตอนนี้เนี่ยนะ ผู้คนทุจริตกันมากนะ คำว่าทุจริตเนี่ยมันตรงข้ามกับสุจริต ทุจริตก็คือนะ ความประพฤติมิชอบ ซึ่งส่วนใหญ่นะที่มัน เป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือการ คดโกง นะ หรือคอร์รัปชัน ตอนนี้เมืองไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการคอร์รัปชันสูงมาก นะ เป็นที่รู้กันนะ ทั้งในหมู่คนไทยแล้วก็ ชาวต่างชาติ คอร์รัปชันก็หมายถึงการเบียดบังผลประโยชน์นะ ของส่วนรวม ซึ่งรวมถึงการ ใช้อำนาจหน้าที่ ในทางที่ไม่ถูกต้อง การใช้อำนาจหน้าที่ในทางไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการคอร์รัปชันเสมอไปนะ ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีการเบียดบังผลประโยชน์ ของหลวง หรือว่า เรียกสินบนเสมอไป นะ อาจจะหมายถึงการกลั่นแกล้งก็ได้ใช้อำนาจหน้าที่ในการกลั่นแกล้ง เช่น ไม่ชอบหน้าคนนี้นะ ก็กลั่นแกล้งนะบางทีก็ยัดยาให้ แล้วก็จะได้เป็นข้ออ้างในการจับ บางทีก็สร้างหลักฐานเท็จนะ นะเพื่อจะได้จับกุมเขานะเอาเข้าคุกเข้าตาราง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการ ทำหน้าที่ นะ อย่างไม่สุจริตก็เป็นการทุจริตในหน้าที่เหมือนกัน นะการกลั่นแกล้งคนอื่น แต่ส่วนใหญ่แล้วการกลั่นแกล้งเนี่ย นะ กับการคอร์รัปชันหรือการเบียดบังประโยชน์เนี่ยมันก็ไปด้วยกันนะ เช่นแกล้งจับเขานะเพื่อจะได้ เรียกเอาเงินนะ ยัดยาเนี่ย ยัดยาให้เขานะ บางทีแค่เม็ดเดียวแหละแค่นี้ก็มากพอที่ตำรวจจะจับกุมได้ เมื่อสองสามอาทิตย์ก่อนเนี่ยก็ไป ไปเยี่ยม นักโทษในเรือนจำนะภูเขียว ไปกับคณะผู้พิพากษา ก็มีการเชิญ นักโทษนะนักโทษเด็ดขาดนะคือนักโทษที่เขาเรียกว่าตัดสินเรียบร้อยแล้ว ให้มาสนทนากัน เป็นเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นแหละยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามทั้งหญิงและชาย ก็หลายคนก็พูดว่าเนี่ย ตอนที่ตัวเองถูกจับเนี่ยนะ ตำรวจเนี่ยก็หาหลักฐานไม่ได้ ก็เลยยัดเลย ยัดยาให้ไปสองเม็ด นะ ถ้านั้นไม่พอนะก็ จะบอกว่าเนี่ยนะถ้าอยาก อยาก พ้นคดีก็ต้องหาเงินมา ห้าหมื่นบ้างแสนหนึ่งบ้าง นะ อันนี้เรียกว่าเป็นการทำหน้าที่ หรือใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตนะคือหนึ่งกลั่นแกล้ง ไอ้ที่กลั่นแกล้งก็เพราะหวังผลประโยชน์นะ บางทีนะ บางคนเนี่ยนะ ถูกจับเพียงเพราะว่าผัวเนี่ยนะผัว เสพยาหรือผัวอาจจะค้ายาด้วย ส่วนใหญ่เสพยาค้ายานี่มันมันก็คนเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าเสพยามากๆเนี่ย ไม่มีเงินนะไม่มีเงินก็ต้องหารายได้จากการค้ายา นะ ซื้อมาสิบเม็ด นะขายไปแปดเม็ดก็คุ้มแล้วนะ ก็เท่าทุนละอีกสองเม็ดก็เอาไว้เสพเองนะถ้าอยากเสพก็ต้องไปขาย ขายยาขายแปดเม็ดก็ได้สองเม็ด ตำรวจก็อยากจะจับผัวนะแต่ไม่มีหลักฐานนะ ก็จับเมียแทนนะ ยัดยาให้เมียเนี่ยแบบนี้ก็มีนะ อันนี้เราเป็นการใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ เป็นการกลั่นแกล้งแต่การกลั่นแกล้งนี่ก็เพื่อหวังประโยชน์นะ หวังเงินสินบนนะเพื่อให้เขาเป่าคดีนะ อันนี้ก็เป็นปัญหาซึ่งที่จริงแล้วไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะข้าราชการ นะที่มีอำนาจหน้าที่ ในทางจับกุมนะ นะข้าราชการทำหน้าที่อื่นก็เหมือนกันทำหน้าที่เซ็นใบอนุญาต นะ เมืองไทยมันมีกฎระเบียบเยอะนะ จะไปขออนุญาตนะ ขออนุญาตขอต่อทะเบียนรถนะ สมัยก่อนก็ต้องยัดเงินนะ หรือว่าจะไป ทำบัตรประชาทำใบขับขี่นะ บางที ก็ไม่อยากจะเสียเวลาก็ยัดเงินเนี่ย หรือว่า ทำหน้าที่เซ็นนะ ใบอนุญาต ให้กับ แรงงานต่างชาตินะ แรงงานต่างด้าวเนี่ยเดี๋ยวนี้มีต้องทำ ต้องมีใบอนุญาตมากมาย จากหลายกระทรวง เขาก็บ่นว่าเนี่ยนะกว่าจะได้ใบอนุญาตนี่ก็ต้องยัดเงินนะ อันนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องความไม่สุจริตนะที่เกิดขึ้นในวงราชการ แต่มันก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันความไม่สุจริตเนี่ย มันก็เกิดขึ้นนอกวงราชการด้วยนะ บริษัทเอกชน นะมหาวิทยาลัยโรงเรียน นะ เดี๋ยวนี้อำนาจอยู่กับใครเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำการทุจริตได้ ผู้อำนวยการโรงเรียนก็นะ ถ้าเป็นโรงเรียนดังก็สามารถจะทุจริตได้จะรับเด็ก นะก็ต้องให้สินบนนะหรือว่ายัดเงินใต้โต๊ะ แล้วความทุจริตก็กระจายแม้กระทั่งมาถึงวัดนะ เดี๋ยวนี้ก็มีข่าวนะเรื่องเงินทอนนะนะ เป็นการ ถ้าตามที่เขา ลงข่าวเป็นเรื่องจริงก็มันก็เป็นการร่วมมือกันระหว่างเจ้าอาวาสนะกับเจ้าหน้าที่สำนักพุทธนะ เป็นการอวยประโยชน์กัน หาเงินของหาเงินหางบประมาณมาให้วัดสิบล้าน วัดก็เอาไปสองล้านอีกแปดล้านนี่ก็ ให้เจ้าหน้าที่สำนักพุทธเอาไป ไปใช้ส่วนตัวหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นความทุจริตนะซึ่งมัน มันระบาดไปทั่วนะ เพราะฉะนั้นก็สมควรแล้วนะที่จะมา มาตอกย้ำเรื่อง ความสุจริตนะ ในหมู่คนไทยนะ ซึ่งอ้างตัวว่าเป็นชาวพุทธนะแต่ว่า ถ้าเรานับถือพุทธจริงๆเนี่ย ไอ้การที่จะทุจริตเนี่ยมันทำได้ยากนะ เพราะว่าศีลเนี่ยมันจะค้ำเอาไว้ศีลนี่มันจะ กำกับไม่ให้เราทำการทุจริต เพราะว่าเวลาจะทุจริตได้เนี่ยนะ มันก็ หมายถึงการคอร์รัปชันนะก็เป็นการโกง เป็นการขโมยชนิดหนึ่ง แล้วนอกจากการขโมยนะ ที่เรียกว่าอทินนาทานแล้วเนี่ยมันก็ต้องโกหก เพื่อปิดบังความจริงนะมันก็ต้องใช้มุสาวาท แล้วพวกนี้เนี่ยพอมีเงินมากนะ ก็ไปเที่ยวผู้หญิงนะก็ผิดศีลอีกนะข้อสามกาเม แล้วก็กินเหล้านะ สุราเมรยะเนี่ย คือ คนเราเนี่ยนะ ถ้าว่าคนเรามีศีลอย่างแท้จริงเนี่ยนะ มันทุจริตยากนะ มีแต่จะกำกับให้ชีวิตเนี่ยเป็นไปโดยสุจริต คราวนี้ทางพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็ ท่านก็พูดว่าเนี่ยการที่คนเราเนี่ยจะ ละเว้นจากการทุจริตได้เนี่ย มันมีสามปัจจัยนะ ปัจจัยแรกท่านเขาเรียกว่าสัมปติ นะวิรัต คือการละเว้นนะการละเว้นการไม่ทำทุจริตเมื่อประสบเหตุเฉพาะหน้า นะ เช่นมีคน ลืมนะเงินเอาไว้หมื่นหนึ่งหรือแสนหนึ่งหรือล้านหนึ่ง นะ บนโต๊ะ หรือว่าในรถแท็กซี่นะ คนขับรถเนี่ยนะเห็นเงิน หรือว่าคนในสำนักงานเห็นเงิน นะหรืออาจจะเป็นทองก็ได้อาจจะเป็นโทรศัพท์ก็ได้ แต่ว่า ไม่ขโมย นะ สบโอกาสที่จะคอร์รัปชันนะ เงินเป็นหมื่นเงินเป็นแสน แต่ไม่ทำ ไปซื้อของนะ ให้กับ บริษัท นะ หรือว่าไปซื้อของให้กับวัด นะร้านค้าเขา ให้ค่าคอมมิชชั่นนะ แสนหนึ่งนะ เขาให้ ถ้าซื้อร้านเขาเขาให้คอมมิชชั่นกับเจ้าหน้าที่ นะหนึ่งหมื่น เขามายื่น ผลประโยชน์ให้ก็ไม่รับ เพราะว่า มีหิริโอตตัปปะนะ หิริโอตตัปปะหิริก็คือความ อายชั่ว โอตตัปปะคือกลัวบาปนะ อายชั่วกลัวบาป หิริเนี่ยมันหมายความว่าไงหมายความว่า ระลึกถึง ชื่อเสียงวงตระกูล หรือว่าภาษาสมัยใหม่เรียกว่ามีความเคารพตัวเอง แม้โอกาสเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าแล้วแต่ไม่ทำเพราะเคารพตัวเอง นะ หรือว่า เพราะรู้ว่าเรามี เรามีชื่อเสียงเรามีวงตระกูลนะพ่อแม่สั่งสอนมา ความละอายละอายชั่วก็เลยไม่ทำหรือกลัวบาปนะกลัวว่าทำไปแล้วเนี่ย นะ มันจะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจตามมานะกลัวบาปเนี่ยนะท่านก็บอกว่ามีสี่อย่างนะ อันแรกเนี่ยคือว่า ท่านเรียกว่า อัตตานุนะ อัตตานุวาทภัย คือ กลัวที่จะ ตำหนิตัวเอง นะ คือทำไปแล้วเนี่ยกลัวจะมีเสียงบ่นเสียงตำหนิของตัวเองคือความรู้สึกผิดนะนะ กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่า มันตำหนิตัวเองอยู่ข้างในนะก็ไม่ทำ หรือว่าปรานุวาทภัยนะ ก็คือว่ากลัวคนอื่นเขาตำหนินะกลัวเขาจับได้แล้วเขาจะประจานทาง เฟซบุ๊ก นะก็ไม่ทำ นะหรือว่ากลัว สิ่งที่เรียกว่าทันทภัยก็คือภัยที่เกิดจาก กฎหมายบ้านเมืองนะ เขาจับได้ก็ติดคุกนะถูกปรับนะอันนี้ก็กลัว หรือกลัวทุคติภัยกลัวว่าจะไปลนรกนะ อันนี้ก็ทำให้นะ ไม่ทำนะ ละเว้นนะการทุจริต อีกข้อหนึ่งนะ เป็นการละเว้นเหมือนกันนะวิรัติประเภทที่สองท่านเรียกว่าสมาทานวิรัติ ก็คือ ละเว้นเพราะได้สมาทานศีลไว้แล้ว อย่างที่บอกไว้สักครู่เนี่ยว่าศีลเนี่ยมันไปช่วยกำกับนะ มันเหมือนรั้วที่กันเราไว้ไม่ให้ทำ สิ่งที่ ผิดกติกาผิดกฎหมายบ้านเมืองหรือผิดศีลผิดหรือผิดธรรมนะ คนเราเนี่ยแม้ว่ามันมีความอยากนะ เห็นเงินนะอยู่ข้างหน้าแล้วหรือเห็นโอกาสนะ อยู่ข้างหน้าแล้วแต่ไม่ทำเพราะว่า มีศีลค้ำเอาไว้นะ โดยเฉพาะข้อนะ อทินนาทานเนี่ยนะ เพราะการโกงการคอร์รัปชันนี่มันเป็นการขโมยแบบหนึ่ง นะ มันเป็นการใช้หน้าที่ในทางที่ไม่ชอบเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวนี่ นะสาวไปจริงๆก็เป็นการขโมยชนิดหนึ่งนะ ก็ไม่ทำ ยิ่งถ้ามีศีลข้อสามข้อห้าเนี่ยไม่หลงอบายมุขไม่ติดเหล้านะ ไอ้แรงจูงใจที่จะทำให้อยากจะมีเงินเยอะๆเพื่อไปกินเหล้าเพื่อไปเที่ยวผู้หญิงมันก็ไม่มี นะเมื่อแรงจูงใจที่อยากจะมีเงินเยอะๆเนี่ยมันไม่มีเนี่ย ไอ้กิเลสที่มันจะทำให้ คอร์รัปชัน คดโกงเนี่ยมันก็ไม่มีนะ ฉะนั้นสมาทานวิรัติเนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยทำให้ละเว้นการ ทุจริตได้ ข้อที่สามเนี่ยคือสมุจเฉทวิรัตินะ ก็คือ ละเว้นการทุจริตเพราะว่า ไม่มีกิเลสนะที่จะทำให้เกิด ความอยากจะผิดศีลนะอันนี้ก็หมายถึงสภาวะจิตของพระอรหันต์หรือพระอริยบุคคล อันนี้สำหรับพวกเราเนี่ยนะสองข้อแรกสำคัญนะ สัมปติวิรัติเนี่ยกับสมาทานวิรัติ ที่จริงหิริโอตตัปปะกับศีลเนี่ยมันมาด้วยกันนะ คนเราเนี่ย จะรักษาศีลได้มั่นคงเนี่ยมันต้องมีหิริโอตตัปปะ นะถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะไม่มี ความอายชั่วกลัวบาปเนี่ยนะ มันก็ผิดศีลได้ง่าย รักษาศีลยังไงก็รักษาไม่ได้ถ้าไม่มี